รู้จัก 8 หลักเลิกแกะสิวกันดีกว่าคำเตือนคลิปนี้แล้วไม่ได้มาสั่งให้ทุกคนต้องเลิกแกะสิวให้ได้ 100% ภายในวันนี้เพราะรักรู้ว่ามันยากมากแต่ขอแค่ทำได้บ้างก็ดีใจแล้วนะคะ 1. ยอมรับกับตัวเองให้ได้ว่าเราเป็นคนแกะสิวถ้ายอมรับได้ข้ออื่นๆก็ง่ายขึ้นแล้วค่ะ 2. สัญญากับตัวเองว่าเราจะพยายามกับเรื่องนี้ให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ 3. เข้าใจตัวเองแบบไม่รู้สึกผิดในวันที่เราเผลอบ้างอะไรบ้างไม่เป็นไรอย่าเพิ่งรู้สึกผิดแต่ให้พยายามต่อไป 4. ลองเบี่ยงเบนความสนใจไปทำอย่างอื่นดู 5. ลองเลิกแกะสิวทีละหน่อยจากเดิมแกะ2ชั่วโมงก็ลองลดเป็น1ชั่วโมงหรือแกะทั้งหน้าก็ลดเหลือครึ่งหน้า 6. พยายามมีสติรู้เนื้อรู้ตัวจริงๆก็เป็นหลักการทางพุทธนั่นแหละเวลาที่รู้ว่าเราทำอะไรอยู่ถ้ายังไหวหยุดได้ก็หยุด 7. ถ้าทำสำเร็จแม้จะเล็กน้อยก็ตามให้รางวัลตัวเองบ้างปลอบใจตัวเองบ้างชมตัวเองบ้าง 8. พยายามทำวนๆซ้ำๆข้อ 1-7 21 วันลองทำอะไรสักอย่างอย่างต่อเนื่องพอเราเชื่อว่าถ้าเราทำอะไรได้นานขนาดเนี้ย